มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่อง ฮอนด้า Jazz กันนะครับผม นี่ครับ เป็น Jazz รุ่นนี้นะครับ อันดับแรกเราก็จะเปิดในส่วนของฝากระโปรงออกก่อนนะครับ นี่ เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำมันเครื่องนะฮะที่เราซื้อไว้นะฮะมา แล้วก็อย่าลืมในส่วนของการเตรียมที่รองด้วยนะครับ นี่ ตัดไว้สักประมาณ2แกลลอนนะฮะ เราจะใช้แม่แรงนะครับที่อยู่หลังรถนะครับ ในการขึ้นเพื่อยกระดับความสูงนะครับจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะยกชุดนี้ขึ้นมานะครับ นี่เขาพับได้นะครับ นี่ครับจะมีในส่วนของชุดแม่แรงตรงนี้นะครับ เป็นชุดถอดล้อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเสริมอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับไว้ลากจูงรถนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับ ด้านในนี้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของแม่แรงกับตัวขันนะฮะตัวนี้นะครับ นี่เราจะทำกันแบบอย่างง่ายๆเลยครับ หลายๆคนทุกคนทำได้แน่นอนครับ นี่นะครับ เราจะได้เป็นชุด นี่นะครับ ชุดแม่แรงนะครับ ชุดอุปกรณ์การขันนะครับ แล้วก็นี่ตัวยาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการต่อเข้ากับกุญแจนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ 3 อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เริ่มจากการขึ้นแม่แรงก่อนนะครับผมเมื่อเราขันแม่แรงนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เพื่อยกระดับความสูงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ลอดตัวลงไปใต้ท้องรถนะครับ เข้าไปขันในส่วนของน็อตนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาหาหมอนไม้หรืออะไรก็ได้ครับ ที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ มาลองเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าอันตรายครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาถอดในส่วนของพลาสติกตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างรถเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้นะ ซึ่งจะมีน็อตเป็นไขควงแฉกนะครับนี่นะเป็นสกรูไขควงแฉกตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีสัก4หรือ6ตัวเนี่ยครับ ถอดตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดออกมาได้นะครับ จะเป็นพลาสติกกันกระแทกนะครับ กันขูดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ นี่น็อตจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กับแผ่นพลาสติกเนี่ยที่อยู่ล่างเครื่องนี้เราก็เอาตัวนี้ออกมาเลยนะ ที่อยู่ด้านล่างเครื่องนะครับ ส่วนในส่วนของกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะฮะจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้ในส่วนของเครื่องมือบิดออกนะครับ ในนี้แสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดออกมานิดนึงนะ จะเป็นเบอร์17นะฮะตรงนี้ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยนะ จะตรงกันข้ามแบบนี้เลยครับกรองน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ถ้าเกิดถอดออกมาแล้วนะครับใส่ตัวใหม่เข้าไป แบบไม่ต้องใช้กุญแจนะ สามารถบิดด้วยมือเปล่าได้เลยนะครับตัวนี้ สำหรับกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องใช้กุญแจนะ เบอร์17ขันออกครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของประแจนะครับเครื่องมือการถอดกรองน้ำมันเครื่องครับนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ โซ่แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนที่เราจะถอดน็อตนะครับก็ให้เราเตรียมถาดนะครับหรือว่าเป็นแกลลอนเปล่านะครับเอามาตัด ก็ได้นะครับ เอาไว้สัก2อันก็ดีเผื่อ อันนี้ไม่พอนะครับก็จะได้ใส่ อีกอันหนึ่งรองไว้ได้การล้นครับการล้น และในส่วนของน้ำมันเครื่องก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆเลยนะครับว่าจะใช้เป็น ยี่ห้อไหนนะครับ จะใช้เป็นเกรด A เกรด B เกรด C ก็สุดแท้แต่จะเลือกแล้ว 10,000 โล 15,000 โลก็แล้วแต่ครับ ใส่ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ขอให้ ถูกเบอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของ ดีเซลมาใส่เป็นของเบนซินก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าเอาของเบนซินไปใส่กับรถดีเซลก็ไม่ได้นะครับ ขอแค่ใช้ให้ถูกสเปคนะครับ ส่วนในเรื่องของเกรดก็แล้วแต่งบประมาณเลยครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับก่อนที่จะถอดในส่วนของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้เรามาถอด หรือว่าเปิดฝาตรงที่เราเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะจุดนี้นะครับเพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ ให้น้ำมันเครื่องไหลออกแบบคล่องๆนะในตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะไปทำการ เปิดน็อตนะครับที่ด้านล่างนะครับเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมากันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับลองไว้อย่างแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่ๆน้องๆขึ้นแม่แรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับพี่ๆน้องๆเราใช้ประแจนี่ครับเบอร์17นะ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ นี่นะครับ มันเครื่องก็จะไหลออกมานะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะดำนะครับ แล้วเราก็ทำการนำน็อต ไปเช็ดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายออกมานะครับเราก็เอาออกมาครับ ที่เราลองไว้นะ จะเลอะเทอะนิดนึงครับ แหมค่อนข้างดำเลยครับ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดน็อตนะฮะ ให้เรียบร้อยนะฮะ เพื่อที่เราจะปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ กรองน้ำมันเครื่องนะครับให้เราบิด ด้วยมือเปล่านะครับให้แน่นๆนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะฮะ เพราะว่าในส่วนของลูกยางจะดูดอัตโนมัตินะครับตรงนี้โอลิงนะเขาจะดูดอัตโนมัติให้เราใช้มือบิด แบบเต็มแรงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปทำการใส่น็อต เบอร์17ตัวนู้นกันเลยครับ น็อตตัวนี้เขาจะมีแหวนด้วยนะครับดูให้ดีๆนะฮะ จะมีแหวนกับน็อตนะครับ2ตัวนะ มีแหวน1ตัวนะครับแล้วก็น็อตอีก1ตัว สังเกตให้ดีๆนะครับอย่าลืมใส่แหวนนะครับตรงนี้ ไม่งั้นน้ำมันเครื่องของท่านอาจจะรั่วได้ครับ รั่วซึมนะฮะ ตัวนี้ก็ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้เมื่อเราปิดแผ่นพลาสติกกันกระแทกเครื่องด้านล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปทำการ เอาแม่แรงนะที่เราขึ้นไว้นะฮะ ที่ค้ำรถนะครับ นำแม่แรงแล้วก็นำในส่วนของ หมอนไม้ที่เรารองไว้นะออกให้หมดนะครับเพื่อที่จะขันแม่แรงลงนะครับ พอดีฝนตกด้วยครับ ขออภัยในความที่เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เมื่อเรานำแม่แรง ออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ให้นำมาแม่แรงไปเก็บไว้ที่หลังรถเหมือนเดิมนะฮะ เสร็จจากนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาทำการเติมน้ำมันเครื่อง เข้าไปในเครื่องกัน ครับ ด้วยการนำแกลลอนใหญ่เติมไปก่อนนะฮะแล้วเราก็ทำการ ตรวจเช็ควัดนะฮะ ระดับของน้ำมันเครื่องนะครับว่า มากน้อยขนาดไหนครับต้องคอยเช็คดูดีๆนะครับตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของความแม่นนิดนึงนะฮะ เล็งดีๆนะครับ แกลลอนใหญ่เติมลงไปเลยนะครับ ถ้าใครมีภาชนะสำหรับรองก็จะดีมากเลยครับ กันน้ำมันเครื่องหกนะฮะ เมื่อเราทำการเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา นำตัววัดนะครับ มาทำการจุ่มวัดครับ ว่า น้ำมันเครื่องอยู่ในระดับใดนะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อย่าให้ขาดนะครับ ขาดก็จะ ไม่ค่อยดีต่อเครื่องแน่นอนครับ แล้วก็อย่าให้มากจนเกินไปนะครับ ต้องอยู่ในระดับกลางๆนะฮะ ประมาณนี้ครับผมครับ จากนั้นเราก็ทำการนำฝานะครับ มาปิดกลับไปปกตินะครับผม อย่าลืมนะฮะตรงนี้สำคัญนะดูตัวเช็คโอลิงด้วยนะครับ ปิดให้แน่นๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda Jazz นะฮะ ทีนี้ก็ไปทำการล้างรถต่อได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ